สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Dailynews Online อีกรอบนึงค่ะ อยากจะบอกมากเลยว่าตอนนี้เป็นอะไรที่ตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะมีโอกาสต้อนรับหนุ่มๆในปกที่เราเห็นกันก็คือหนุ่ม Great Guys ไอดอลเกาหลีที่มีชื่อเสียงแล้วก็กำลังมาแรงมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราแบบหนุ่มๆเขาพร้อมอยู่แล้วค่ะ เป็นการ live stream ครั้งแรกจากต่างประเทศด้วยนะ ยังไงแฟนๆห้ามพลาดเลยค่ะ เข้ามาดูกันเยอะๆ ตอนนี้ไปคุยกันค่ะ เย้ฮัลโหล
네. 네, 네, 안녕하세요. 환영합니다. <laughs>
รบกวนคุณนาบอกให้พี่ๆเขาทักทายเป็นแฟนๆนิดนึงค่ะ
네. 네, 온라인 팬분들께 자기소개를 부탁드리겠습니다.
네, 여러분 인사드리겠습니다. 1, 3, 4, 4, 4,
와. 음.
มากเลยรบกวนแบบแนะนำตัวนิด
สวัสดีครับผู้ชายรักคำคิดถึงเวียงครับ
สวัสดีครับผู้ชายใจใจเพเกอร์ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผู้ชายดาริพันชันครับ
สวัสดีครับผู้ชายเซตีฮันครับ
สวัสดีครับผู้ชายสติรัครับ
เอย
สวัสดีครับผู้ชายชิงชัยโมเดลครับ
네.
ขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดของ Daily News อย่างเป็นทางการนะคะ ดีใจมากๆเลยมีโอกาสต้อนรับหนุ่มๆ Great Guys ในวันนี้ค่ะ พี่ปุณาวัน
네. ได้เลยค่ะ 멋진 녀석들 환영합니다. 네.
감사합 니다.
감사합 니다.
네. <laughs>
ค่ะ ความรู้สึกค่ะที่มีโอกาสไลฟ์สดทักทายกับแฟนๆชาวไทยเป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นขนาดไหนเอ่ย
음, 데일리뉴스에서 태국 팬분들을 인사하기 위해 처음으로 생방송을 하는 게 기분이 어떠세요?
아, 지금 너무 지금 즐겁습니다, 여러분. 보고 계신가요?
네 ตอนนี้เขาก็รู้สึกสนุกสนานกันมากเลยนะคะแล้วก็ทักทายแฟนๆว่าได้ดูกันอยู่ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
เย่อยากให้หนุ่มๆค่ะแนะนำเพลง Touch by Touch ของตัวเองกับแฟนๆนิดนึงค่ะ
네, 그 태국 팬분들에게 Touch by Touch라는 곡을 소개해 줄 수 있을까요?
아, 네. 저희 멋진들 이번에 Touch by Touch로 컴백했는데, 굉장히 신나는 곡으로 저희가 컴백을 했습니다.
ค่ะก็เพลง Touch by Touch นะคะก็เป็นเพลงที่เขาได้เพิ่ง comeback กันไปนะคะก็เพลงเนี้ยเป็นเพลงที่แบบว่าสนุกสนานมากๆเลยค่ะ Touch by Touch ค่ะ
그리 고 지금 코로나 시국에 많이 힘든데 저희 멋진 녀석들이 희망을 담은 메시지를 전달하는 곡이고 전 세계 여러분들에게 많이 힐링이 됐으면 하는 그런 곡입니다.
네 ค่ะแล้วก็เพลงนี้เนี่ยก็แบบว่าออกมาในช่วงที่อยู่ในสถานการณ์โควิดอะนะคะก็อยากจะส่งเพลงนี้เนี่ยไปให้เป็นความหวังกับแฟนๆทั่วประเทศค่ะเป็นกำลังใจให้กับแฟนๆเพลงด้วยค่ะสำหรับเพลงนี้ค่ะ네 감사합니다
ได้ยินว่าคุณดงอินค่ะแต่งทั้งเนื้อร้องภาษาอังกฤษแล้วก็เพลงเกาหลีเนื้อเกาหลีเลยใช่ไหมคะ
네, 그리고 동인 씨가 Touch by Touch라는 곡에 영어와 한국어 버전 모두 작사를 했다고 들었어요. 그렇죠?
네, 맞아요.
네, 맞습니다. 이번에 너무 좋은 기회를 통해서 작사, 작곡에 참여를 해서 네, 이번 곡 같이 만들게 되었는데요.
ค่ะ ค่ะ ว่า
ค่ะ
ก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขานะที่ได้โอกาสมาแต่งเพลงนี้นะคะทั้งเวอร์ชันภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะเขาก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ네 감사합 니다
네, 저희 노래를 들으시면서 좀 더 희망적인 우리 같이 함께하는 언젠가 또 좋은 날이 올 것이라는 메시지를 노래에 가득 담았으니까 우리 같이 파이팅 합시다. 파이팅!
파이팅!
ค่ะค่ะเขาก็บอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังเพลงของเขานะคะแล้วก็รู้สึกถึงความหวังเนี่ยที่ผ่านทางเพลงที่เขาส่งให้ไปนะคะแล้วก็มาสู้ๆไปด้วยกัน <chuckles> ค่ะตามกับเนื้อเพลงที่เขาบอกค่ะ
ได้เลยค่ะแฟนๆอาจจะอยากฟังสักท่อนหนึ่งจากหนุ่มๆได้ไหมคะในเพลง Touch by Touch ค่ะ
그 Touch by Touch 곡을 좀 불러줄 수 있을까요?
네, 모르죠.
<laughs>
네.
ได้ค่ะเขาบอกได้เลยค่ะ네 그럼 시작해 볼까요?
네, 저희가 사비 부분의 노래를 짧게 한번 불러드릴게요.
네 เดี๋ยวเขาจะร้องแบบเพลงสั้นๆให้กับแฟนๆชาวไทยนะคะ
ได้ค่ะ
네
하나, 둘, 시작!
세상이 알아줘.
Touch by touch,
맘을 녹여줘.
heart to heart.
What we
โอ้
온기를 전해줘.
Touch by touch.
ค่ะ
โอ้
아
เพราะมากๆเลยค่ะเยี่ยม
잘 들었습니다. 너무 좋은 곡입니다.
<laughs> ก่อนอื่นเลยบอกว่าพูดถึงหนุ่มๆ
<laughs>
Great Guys ก็แอบมีชอบอาหารไทยกันด้วยใช่ไหมคะแต่ละท่านชอบอาหารไทยอะไรกันบ้างค่ะ
네, 그 다음 질문은 여러분의 좋아하는 태국 음식을 한 분씩 말씀해 주세요.
네, 우리 동씨부터 한번 말씀해 볼까요?
제가 작년에, 2년 전이죠. 태국에 갔을 때 똠양꿍을 먹어봤는데 너무 맛있더라고요.
อืมเนี่ยเขาก็บอกว่าเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยเขาได้มาประเทศไทยแล้วก็ได้ลองทานต้มยำกุ้งแล้วก็รู้สึกว่าอร่อยมากเลยค่ะ
얼 른 태국에 가서 또 한 번 먹고 싶습니다.
โอ้เป็นแฟนคลับ
แล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสได้มาไทยเนี่ยเขาก็อยากจะกินต้มยำกุ้งอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ <chuckles>
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเตรียมไว้เลย
네 네. 다음 분은요.
네, 아, 저도 그때 같이 태국에 갔을 때 망고밥이라고 먹어봤는데
아
굉 장히 맛있더라고요.
네. <laughs> 네 맞습니다.
한번 먹어보세요.
ค่ะเขาก็บอกว่าตอนที่เขาไปไทยเหมือนกันเนี่ยเขาก็ได้ทานข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็รู้สึกว่าอร่อยมากๆชอบมากๆเลยค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงนะ
ใช่ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ네 다음 분
네, 저도 그때 2년 전에 저희가 태국에 간 적이 있는데 그때 팟타이를 먹었어요. 근데 그 때
아 팟타이
잊을 수가 없어서 꼭 다시 태국에 콘서트를 하러 가서 콘서트도 하고 맛있는 음식도 먹고 오고 싶습니다.
네
네.
ค่ะคุณเขาก็บอกว่า2 ปีที่แล้วเนี่ยตอนที่เขามาทำงานที่ไทยเนี่ยเขาก็ได้ทานผัดไทยของที่ประเทศไทยไปแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจมากแล้วก็อยากที่จะมาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งตอนที่มาแสดงคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาทานอาหารไทยแบบอร่อยๆเลยเขาอยากกลับมาทานอีกครั้งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ네 다음 분
고령도 팟 타이 아빠
<laughs> คุณโทเดียวเขาก็บอกว่าเขาก็ชอบผัดไทยค่ะผัดไทยอร่อยมากเด้정말 맛있어요. <laughs>
네, 맛있어요.
네. <laughs> 네, 다음 분.
다운이는요, 다운.
저는 그때 갔을 때 모닝글로리를 먹어봤는데 그게 저희 한국 음식과 좀 비슷한 맛이어서 가장 맛있었던 것 같아요.
ปูผัดผงกะหรี่맞아요?
네?
ปูผัดผงกะหรี่맞아요? 그 메뉴는?
그 게 모닝글로리라고 얘기하는데
아, 모닝 글로리.
뭐
유심채?
Like veggie.
그 야채 버무려져 있는 음식.
야채
네.
다시 말해 주세요. 제가 그 음식 아마 잘 몰랐을 거예요.
아, 네. 모닝글로리라고 있는데 그게 태국어로는 안 나와 있더라고요, 인터넷에.
เขากำลังพูดแบบถึงเมนูชื่ออาหารหนึ่งอะค่ะที่แบบว่าเป็นผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาแบบชอบมากซึ่งไม่แน่ใจว่าทางพี่คุณพี่ยิ้ม <chuckles> <chuckles> ส่วนตัวปูนาแบบว่าไม่เคยได้ยินชื่ออาหารเนี้ยค่ะ ก็เลย
อ๋อ ที่ผักเยอะๆสลัดหรือเปล่าคะ
샐러드 맞아요? 안
어?
샐러드가 맞는
네, 샐러드 비슷한 거예요.
อ๋อเขาบอกว่าใช่ค่ะเป็นลักษณะคล้ายกับสลัดเนี้ยค่ะเราชอบเมนูนั้นที่เป็นผัก
ได้ค่ะอีกท่านหนึ่งเลย
อ่า 네, 네, 감사합니다. 다음 분 하늘 씨.
<chuckles>
네, 저도 개인적으로 팟타이를 제일 좋아하는데요.
아 <laughs> 와, 팟타이 인기 많네요.
อร่อย
<laughs> ค่ะเขาบอกว่าคุณฮันเอยเขาชอบผัดไทยเหมือนกันค่ะแบบอร่อยมากๆ <chuckles>
그 제가 한국에서 그 나물 종류를 되게 좋아하는데요.
ได้
그 식감이 팟타이랑 너무 비슷해서 제일 좋았던 것 같습니다.
อืมเขาบอกว่าในอาหารเกาหลีเนี่ยเขาจะชอบ texture อาหารที่เป็นแบบพวกผักของเกาหลีอะไรเงี้ยค่ะแล้วในผัดไทยของประเทศไทยเราเนี่ยก็แบบว่ามี texture คล้ายๆกันแบบนั้นอะไรเงี้ยเขาก็เลยชอบมากๆค่ะเด
ท่านสุดท้ายค่ะ
ค่ะ마지막 분 네, 화산 씨.
네, 저는 멤버들과 좀 다르게 카오팟꿍이라는 음식을 가장 맛있게 먹었습니다.
อ๋อข้าวผัด
ข้าวผัดปกติเลยเหรอคะ
메뉴 이 름 다시 말해 줄 수 있으세요?
카오팟꿍.
ข้าวผัดข้าวผัดหมู맞아요?
맞아요, 맞아요.
아, 네, 네, 네. เขาบอกว่าเขาชอบข้าวผัดหมูมากๆเลยข้าวผัดหมู
โอ้โหแต่หลายๆผัดไทยที่สุดใช่ไหมคะ
그 음식을
ข้าวผัดหมูค่ะคุณ <chuckles> คุณ네, 네, 말씀하세요.
그 음 식 먹었을 때 진짜 너무 맛있어서 깜짝 놀란 기억이 있어서 또 한번 먹어보고 싶은 그런 마음이 있습니다.
ค่ะ
อืมค่ะคุณห้อยชันชีเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยชอบข้าวผัดหมูค่ะเพราะว่าตอนที่ได้ลองทานครั้งแรกเนี่ยรู้สึกตกใจมากเพราะมันแบบอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยอยากทานอาหารชนิดนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย <chuckles> 네
แล้วอย่างสถานที่
똥 땀도
<chuckles>
<laughs> อย่างสถานที่ท่องเที่ยวในไทยหนุ่มๆชอบที่ไหนกันบ้างคะ
네. 그리고 이제 어, 방문하고 싶은 태국의 명소는 어디인지, 네. 그 이유는 무엇입니까?
네, 네, 네.
네, 한 분씩 대답해 주세요. <laughs>
네. 저는 바다를 좋아해서 푸켓에 한번 가보고 싶습니다.
네. ค่ะ
푸켓.
อ่าท่านนี้ก็คืออยากไปเที่ยวที่ภูเก็ตนะคะสถานที่เที่ยวที่ไทย
ค่ะภูเก็ต <chuckles>
ใช่ค่ะภูเก็ตค่ะแต่ 그리고
푸켓.
<chuckles>
<chuckles>
ได้ค่ะท่านหนึ่งชอบอะไร
네, 저는 그 버킷리스트 중 하나가 배낭여행이 가셨는데 이제 또 태국에 배낭여행을 가시는 분들이 카오산 로드를 꼭 한 번씩 걷는다고 들었어요.
네. อา
너무 좋습니다.
เขาบอกว่าอีกหนึ่งในแบบ bucket list ของเขาที่อยากไปเนี่ยก็คือถนนข้าวสารค่ะก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่แบบว่าเขาแบบอยากลองไปมากๆค่ะ네
อ๋อ ค่ะ
네 다음 분
네, 저는 파타야에 그 수산시장이 엄청 관광지로 유명하다 하더라고요. 그래서 꼭 한번 가보고 싶습니다.
อืมเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากจะไปเที่ยวที่ตลาดที่พัทยาค่ะเห็นว่าแบบว่ามีชื่อเสียงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากลองไปดู
ค่ะแต่ยังไม่เคยไป
ค่ะ ค่ะยังไม่เคยไปค่ะเขาบอกว่าแบบอยากลองไป 가본 적이 없었죠. 그곳에서는.
네, 가본 적
네.
네
없었죠.
네.
예.
ใช่ค่ะเขายังไม่เคยไปมาเขาก็เลยอยากไป
อืมค่ะได้ค่ะท่านต่อไปเลยค่ะอยากไปไหนเอ่ย
네. 네, 다음 분은 방문하고 싶은 태국의 명소는?
아, 네, 저는 멤버들하고 다 같이 태국에 방콕을 갔었는데 이제 스케줄이 아니라 또 이렇게 한번 멤버들끼리 여행으로도 한번 놀러 가면은 정말 재밌게 놀 수 있을 것 같아가지고 방콕에 이렇게 시내를 투어하고 싶어요.
네 ก็คือเขาคุณโฮรยองเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาเคยมาที่ประเทศค่ะไทยค่ะแต่ว่ามากับ member ไม่ได้มาแบบไม่ได้มาทำงานไม่ได้มาตารางงานนะคะแต่ว่าได้มาเที่ยวกับ member ที่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบว่าวิวเมืองของกรุงเทพเนี่ยมันแบบว่าสวยงามดีเขาก็เลยแบบว่าชอบอยากมาเที่ยวอีกอะไรเงี้ยค่ะกับ member ของเขาค่ะ
ค่ะ รอเลยนะ
네
예.
네.
네. 네. 네, 다음 분 다은 씨.
네, 저는 태국의 예술의 도시라고 하는 치앙마이에 꼭 가보고 싶습니다.
อ่า
아,
เขาก็คือคุณทาวเนี่ยอยากไปที่เชียงใหม่นั่นเองค่ะเชียงใหม่네
ค่ะ
<laughs> 네, 네, 방문하고 싶은 태국의 명소.
네, 저는 푸켓도 좋아하는데 푸켓에서 조금 위쪽에 위치해 있는 그 카오락이라는 해변을 꼭 가보고 싶습니다.
ก็คือเขาเนี่ยเขาก็ชอบที่ภูเก็ตเหมือนกันค่ะแล้วก็จะมี ทะเลที่หนึ่งที่อยู่แบบว่าเหนือภูเก็ตเข้าไปขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบว่าอยากไปเที่ยวตรงหาดชายหาดตรงนั้นด้วยเหมือนกัน ค่ะ
อ๋อ ค่ะก็เป็นภูเก็ตอยู่ดีเนาะ
ค่ะ
<chuckles> ได้ค่ะอีกท่านหนึ่งค่ะท่านสุดท้ายเลย
네, 네, 마지막 분은요?
네, 저도 하늘이 형과 똑같이 제가 산과 바다를 좋아하는데 카오락이라는 곳이 산과 바다가 같이 있다고 해서 거기를 한번 꼭 들러보고 싶은 마음입니다.
อืมเขาเองก็อยากไปสถานที่เดียวกันกับคุณฮันเนยเหมือนกันค่ะเห็นว่าได้ยินมาว่าแบบสวยงามมากอะไรอย่างงี้ก็เลยอยากลองไปด้วยเหมือนกันค่ะ
อืมได้ค่ะเห็นว่า
อืม ค่ะ
ทั้งเจ็ดนะคะแฟนๆชื่นชอบมากเลยค่ะอยากให้แต่ละคนบอก สิ่งที่แฟนๆชื่นชอบหรือความพิเศษของแต่ละท่านนิดนึงค่ะ
คุณยิปช่วย <chuckles> พูดคำถามอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะแบบว่า
ได้
เสียง
แต่ละท่านคือเจ็ดหนุ่มนะคะที่แฟนๆชื่นชอบมากๆเลยอยากรู้ว่าเสน่ห์ของแต่ละคนคืออะไรคะ
อ่าได้เลยค่ะก็คือ멤버분들의 각자의 매력은 무엇인지 네, 좀 말해주세요.
아,
네, 이번 질문에도 한 분씩 대답해 주세요. 이번 질 문에 도
아, 네. 저희 멤버들이 매력이 너무 많아가지고
<laughs>
하나하나 설명해 드릴게요. 네.
<chuckles> ค่ะเขาก็บอกว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีแบบว่าเสน่ห์ล้นหลามมากอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะก็เลยแบบว่า อยากแบบว่า
<laughs>
แบบทั้งกลุ่มเนี่ยเขาแบบมีเสน่ห์กันมากๆอยู่แล้ว그럼 한 분씩 대답해 주실 수 있을까요? 그 자기의 매력 ได้ค่ะเดี๋ยวเขาก็จะบอกเสน่ห์ของเขาแต่ละคนค่ะเด
네.
ได้เลยค่ะ แอบรอ
네
매력 이
คนแรกเลยค่ะ
저는 밝은 에너지가 저의 매력이라고 생각합니다.
네 ก็คือเขาบอกว่าเขาคิดว่าตัวเขาเนี่ยมีเสน่ห์ในด้านแบบว่าพลังงานหรือว่า energy ที่สดใสอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม네 그럼 다음 분은
네. 네, 저는 큰 키가 매력이라고 생각합니다.
<laughs> ค่ะคุณเอียงเขาบอกว่าเสน่ห์ของเขาก็คือเขาสูงค่ะเขาสูงมาก네 저도 들었어요. 키가 너무 크셨다고. <laughs>
네, 맞아요.
네. <laughs>
ว้าวโอ
네. ค่ะ 네 그럼 like 다음 분.
เคขอบ
네, 저는 날카로운 외모와 조금 다르게 귀여운 그런 좀 밝고 귀여운 성격을 가지고 있는 게
<laughs> ค่ะของท่านนี้เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยมีทั้งเสน่ห์ในด้านแบบว่าความหล่อคมอะไรอย่างนี้แล้วก็มีด้านที่น่ารักสดใสอย่างนี้ด้วยค่ะก็เป็นเสน่ห์ของเขาค่ะ
음.
ค่ะแล้วก็แต่그리고 다음 분
네, 저도 근데 동인이랑 뭔가 비슷하네요. 그 이미지가 좀 날카롭게 생긴 편이었는데, 또 이렇게 제가 말을 하거나 제스처를 취하면은 또 생각보다 많이 재미있는 사람이라서 매력적이게 봐주시는 것 같아요.
네 คุณโฮดยองเขาก็ได้บอกว่าเขาเองเนี่ยก็เหมือนกับคุณทงอินค่ะก็คืออาจจะมีแบบว่าอาจจะดูเป็นคนหล่อเฉียบคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบภาพลักษณ์อาจจะดูแบบเป็นคนแบบนั้นแต่จริงๆเนี่ยเขาก็เป็นคนที่แบบว่ามีเสน่ห์ในทางที่ตลกเหมือนกันเขาเป็นคนที่ตลกเป็นคนที่สนุกสนานเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแตกต่างอาจจะแตกต่างจากรูปลักษณ์เขานิดนึงที่แบบหล่อแบบดูหล่อมาดแมนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
네, 자, 다음 분.
อีก
네, 저는 일단 저희 팀 멤버들이 키가 다 크기 때문에 저는 거기에 좀 작은 키를 갖고 있는데 그게 저의 매력이지 않을까 싶습니다.
<chuckles> ส่วนคุณทาอุนนะคะก็ได้บอกว่าก็ดูจาก member ของเขาที่มีส่วนสูงเนี่ยสูงทุกคนแล้วเขาก็เลยคิดว่าเสน่ห์ของเขาเนี่ยก็คือการเป็นคนที่ตัวเล็กที่สุด <chuckles> ในวงอย่างเงี้ยค่ะเขาคิดว่าอันนั้นเป็นเสน่ห์ของตัวเขานั่นเอง <chuckles>
<laughs> โอเคค่ะ ต่อไปเลย
네, 다음 분.
아, 네, 저는 개인적으로 팬분들이 좀 많이 하셨던 말씀인데, 눈이 굉장히 예쁘다는 말을 들었거든요. 그래서 제 눈이 조금 매력인 것 같습니다.
네 ก็เขาคนท่านนึงนะคะเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยได้ยินมาจากแฟนๆบ่อยว่าแฟนๆเนี่ยบอกกับเขาว่าตาของเขาเนี่ยสวยนะคะเขาก็เลยคิดว่า เขาเนี่ยแหละเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวของเขานั่นเองค่ะเพราะได้ยินแฟนๆชมมาบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles>
อืมได้เลยค่ะท่านสุดท้ายเลยค่ะ
네, 그리고 마지막 분.
저는 팬분들께서 곰 같은 등치를 가졌다고 해요. 네.
<chuckles> เขาบอกว่า เขาบอกว่าไหล่ของเขาเนี่ยกว้างอย่างเงี้ยค่ะแบบตัวของเขาแบบว่าสูงใหญ่กว้างก็เลยเป็นเสน่ห์ของเขาอย่างเงี้ยค่ะแฟนๆบอกมาอีกทีนึงเขาเลยคิดว่าเป็นเสน่ห์ของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะเห็นล่าสุดของคุณโฮลยองได้ข่าวว่ามีผู้จัดภาพยนตร์ในไทยด้วยใช่ไหมคะ
네, 네, 잘 들었습니다. 그리고 네, 호령 씨는 태국 영화 감독님이 영화에 출연하기를 원한다고 호령 씨한테 연락했다는 소식을 들었어요. 연락 받으 실 때 기분이 어떠세요?
네. 제가 이제 영상을 보내드렸어요. 이제 오디션이라고 해야 되죠. 이제 보내드렸었는데, 그 감독님께서 굉장히 저를 좋게 봐주셨는지 직접 연락이 오셨더라고요. 그래서 정말 감개무량하게도 제가 킴
<laughs>
되게 좋았습니다.
네 ก็คือคุณโฮดยองเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าเขาได้ส่งวิดีโออย่างเงี้ยค่ะวิดีโอไปแบบไปออดิชั่นแล้วทางผู้กำกับเนี่ยก็ได้ดูวิดีโอนั้นอย่างดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่าเขาก็ได้รับการติดต่อมาก็เลยรู้สึกว่าแบบดีใจเป็นเกียรติอย่างเงี้ยค่ะ
เต้นไหมคะถ้าสมมติจะมีผลงานในไทย
그러면 태국에서 그 제품을 나오기면 어떡하셨어요? 어떻게 생각하셨어요?
그 영화가 나오면 말씀하시는 건가? 영화 나오면 어떨 것 같냐고요?
네, 네, 네.
아, 평생 소장해야죠. 제 거예요.
<laughs>
간직해야
네.
킵해주세요.
네 คือเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาได้มีผลงานที่ไทยจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะเก็บผลงานนั้นไว้แบบในอ้อมอกอ้อมใจเขาไปตลอดเลยอย่างเงี้ยอารมณ์แบบว่าเป็นผลงานที่แบบว่าชิ้นเอกชิ้นรักอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะอย่างนี้หนุ่มๆพอมีใครรู้คำภาษาไทยอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
네 그러면 여러분들이 태국어 한 마디씩 말씀해 줄 수 있을까요?
네, 네네네네.
อุ๊ย
ได้ค่ะเดี๋ยวเขาจะพูด네
한마디씩.
한 분씩 네
อินดีที่ได้รู้จักค่ะ
เย้
ว้ายินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ค่ะ
<chuckles>
ชัดมา
네
ก
<laughs>
네. 낙낙 쭈쭈.
ได้เลย
อ่า
ว้าว
รักนะจุ๊บ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
네.
네
มุงปุง
อะไรนะคะ
다시 해주세요. 다시. 웅잉 웅.
มุงปุงปี
아, 몽밍 몽밍. <laughs>
อุ๊ย
몽밍 몽밍. 네. 네, 잘 봤습니다. 네, 다음 분.
여러분, everyone, สวยมาก
와, สวยมาก
ว้าว สวยมาก
<chuckles>
ๆ สวยมากๆ
ๆ 와 <chuckles> คิดถึง
ๆอะไร โอ
네 คิดถึง
้ ได้
ช่วยเต็มที่ครับ
네, 다시 한번 말해주세요.
ช่วยเต็มที่ครับ
สวย
สวยจริงๆ
สวย สวยจริงๆครับ
เปล่า
แล้วสวยจริงๆครับ맞아요 이런 단어 맞아요. สวยจริงๆครับ
어, 맞아.
아, 잘 부탁드립니다.
<laughs> โอเค
네. <laughs>
ได้ค่ะ
네. 네. 그럼 마지막 분.
네, 타이 폼라쿤카.
아가 타이 게스 콤라쿤 카와.
ว้าว
<laughs>
<laughs>
콩나콩
와, 네. <laughs> 감사합니다.
ท่า อยากจะเห็นท่าน่ารักของหนุ่มๆแต่ละคน ว่าเป็นยังไงบ้าง
음. 아, 네. 그리고 팬분들이 스크린샷을 찍을 수 있도록 각 멤버마다 3장씩 귀여운 제스처, 애교를 해줄 수 있으세요?
네.
애 교.
네네네네.
ได้เลยค่ะ 네, 그럼,
아,
네, 시작해 볼까요?
네.
<laughs>
One,
ว้าว
와.
<laughs>
two,
와.
three.
와. 와, 리액션.
아,
와, 너무 귀여우셨어요.
ค่ะ
네, 다음 분. <laughs>
One,
ว้า
<laughs>
two, three.
เอ๊ะ
와.
아,
<laughs>
네.
네, 다음 분.
One,
<laughs>
two,
<laughs>
three. 낭락 쭉쭉.
เย้
아.
ว้าว
네, 반갑습니다.
พอเลย
네. 네, 다음 분.
네. 네.
<laughs>
하나, 둘, 자, 둘, 자, 짜잔. 뭐 이렇게 되네.
<laughs> 네네, 보였어요, 보여요. <laughs> 와.
네, 이렇게, 네.
네, 다음 분.
네, one,
오.
오.
two,
<laughs>
คือว่า
아. <laughs> 아.
three.
<laughs>
<laughs>
네,
ค่ะ
하늘 씨. <laughs> 네.
<laughs> โอ้ท่านมากเลย
Two,
<laughs>
ค่ะ
three.
와.
สุดท้ายค่ะ
네, 마지막 분, 패션 씨.
네. One,
와.
<laughs>
<laughs>
two, last three.
와.
เออ
라스네.
<laughs>
โอ้
와. 잘하셨습니다. 잘하셨습니다.
มากเลย อยากให้
네, 잘하셨습니다.
ค่ะอยากให้หนุ่มๆ Great Guys ฝากผลงานกับแฟนๆนิดนึงค่ะ เราจะได้ไปรอเชียร์หนุ่มๆกันค่ะ
네. 네, 그리고 팬분들에게 최근 활동이나 앞으로 계획을 말씀 부탁드릴게요. 잘 들리세요?
ค่ะ
네, 들립니다.
ฝากพิมพ์ #Hush ก็ได้ค่ะแฟนชาวไทยค่ะ
네, 네. 팬분들에게 최근 활동이나 앞으로 계획을 네, 말씀 좀
ค่ะ
부탁드릴게요.
ฮัลโหลโอเค
เขา ได้ยินไหม
ได้ยินไหมคะสัญญาณได้ยินไหมคะ
네 잘 들리세요? 저를? 저 를 잘 들리세요?
หนูได้ยินไหมคะ
หนูกำลังถามหนุ่มๆอยู่ว่าได้ยินชัดไหมอ้าว
อ๋อค่ะสัญญาณน่าจะหลุดไปจากทางนู้นเลยนะ
น่าสัญญาณน่าจะเป็นสัญญาณทางโน้นค่ะ <chuckles>
คะ เป็นการสดจากเนาะที่เกาหลีเลยอันนี้ต้องบอกว่าดีใจมากๆเลยเดี๋ยวเผื่อสัญญาณมาตอนสุดท้ายนะคะยังไงก็ฝากนะคะพี่ปูนานั่นเองนะคะไม่ได้กินเราได้ฟัง Touch by Touch แบบสดๆเลยแล้วก็เพลงเพราะมากๆเลยแล้วก็หนุ่มๆน่ารักมากจริงๆยังไงฝากแฟนๆ Dailynews Online นะคะแล้วก็ติดตามทุกอย่างเลยทั้งแบบทุกช่องทางแล้วก็ลุ้นผลงานทั้งผลงานต่างๆเผื่อหนุ่มๆมาเมืองไทยอย่าลืมไปให้กำลังใจกันวันนี้ขอบคุณพี่ปูนามากๆเลยนะคะที่
ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นล่าม
<chuckles>
ของเราแล้วก็แบบให้เราได้เห็นมุมน่ารักน่ารักของหนุ่มๆกันนะคะยังไงดูแลสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณหนุ่มๆด้วยนะคะน่าจะสัญญาณเป็นของสัญญาณ
ค่ะ ใช่
ขอบคุณจริงๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณค่ะ
ได้ค่ะ